ครับผม ตอนนี้เราเตรียมตัวเรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะออกเดินทาง ไปที่ถนนลอยฟ้านะครับ หล่มเก่าภูหลวงแล้วก็ไปหมู่บ้านไฮตากไปแคมปิ้งที่นู่นฮะ มะเฟืองกับมะลิก็มาส่งคุณพ่อนะครับ เดี๋ยวคุณพ่อไปเที่ยวคนเดียวก่อนนะคะ โอเค บ๊ายบายค่ะ ครับผมคุณผู้ชมครับ แล้วก็เติมน้ำมันครั้งแรกนะครับ ออกจากบ้านมาประมาณ 10 กิโล เหลือเศษอยู่นิดหน่อย 95 นะครับเต็มถัง เราจะดูว่า เต็มถัง จะไปได้ระยะทางเท่าไหร่ฮะ ค่าน้ำมัน 223 บาทนะครับ คุณผู้ชมฮะ พี่เขาขายลอตเตอรี่ที่นี่ด้วย <laughs> เดี๋ยวเราเดินไปชมจุด ชมวิวตรงนี้กันฮะ เนี่ยคุณผู้ชมครับ นี่ฮะบริเวณจุดชมวิว ถนนลอยฟ้าเลยวังไสย์ฮะ อันนี้ ร้านก็จะมีที่กางเต็นท์ให้ด้วยลมกำลังเย็นฮะ ครับผมคุณผู้ชมครับเราก็ตอนนี้เดี๋ยวเรากินข้าวนะครับ ก็เราออกจากบ้านมา 3:30 นะครับ มาถึงนี่ประมาณบ่ายโมง197 กิโลครับมาถึงนี่ครับ ก็กินข้าวเสร็จแล้ว เราดูชมวิวเสร็จเราก็จะไปบ้านไฮตากต่อนะครับ วัดระยะทางไฮตากจากนี่109 กิโลครับแล้วก็วนกลับไปที่ วังสะพุงนะฮะแล้วก็อ้อมขึ้นไป ภูเรืออีกทีหนึ่งนะครับ ครับผม ไงก็เดี๋ยวผมกินข้าวกันนะครับแล้วก็เจอกันอีกทีนึงครับครับผม ข้าวเที่ยงก็จะประมาณนี้นะครับกะเพราหมูสับไข่ดาวอีกแล้ว เราก็มาเจอรถพี่เขา ยกล้อกลางทาง ยางหลังแตกฮะ รถยกล้อ ตอนนี้ถึงแยกไป ด่านท่าลี่อำเภอท่าลี่นะฮะ ฝั่งนู้นไปภูเรือครับ เดี๋ยวเราจะไปหมู่บ้านไฮตากนะครับเลยจากภูเรือไปอีก20 กิโลครับ ถึงบ้านไฮตากแล้วนะฮะ เราไปถามเขาดูว่า กางเต็นท์บริเวณไหนบ้าง ครับคุณผู้ชมครับเรามาถึงบ้านไฮตากแล้วฮะ ตอนนี้กำลังหาที่กางเต็นท์ อยู่ ก็ บรรยากาศคล้ายๆเขาค้อนะฮะ เดี๋ยวเราลงไปดูสถานที่กันก่อนครับ ครับคุณผู้ชมครับ ตอนนี้เรามาถึงภูรดาแคมป์ครับบ้านไฮตากนะครับ ก็ถึงประมาณ5 โมงครับ ก็จับจองสถานที่กางเต็นท์เรียบร้อยแล้วตรงนี้ ต่อคนคนละ150 บาทนะครับ บรรยากาศคล้ายๆเขาค้อเลยครับ เป็นแอ่งภูเขานะครับ ครับโอเค เดี๋ยวเรา เอาของลงรถก่อนฮะ บ้านไฮตากครับ อ๋อมีเครื่องครัวเครื่องย่างให้ใส่น้ำมันบ่ครับ อ๋อตรงนี้แสดงว่าตรงนี้เป็นจุดบริการ นักท่องเที่ยว ผู้ได้ค่าเรือกระติกน้ำคงน้ำแข็งยังมีเบิดบ่ครับเนี่ย โอ้บ่ได้คิดค่าบริการเพิ่ม โอ้ ซื้อยังก่อนนะครับ ภูรดาแคมป์นะครับคุณผู้ชมครับ ก็ที่นี่นะครับเขามีไฟฟ้าให้ใช้ นี่ฮะ150 บาทต่อคน มีไฟฟ้าให้ใช้แล้วก็ใครไม่ได้เอาภาชนะมานะครับ กระติกน้ำแข็งถ้วยจามอะไรที่นู่นเขามีบริการหมด โอ้น้ำแข็งก็ฟรีเลย โอ้เราสั่งแต่เบียร์มาเนาะ คุณผู้ชมครับ เดี๋ยวเราจะกางเต็นท์กันก่อนนะครับ แล้วก็ จะไปเตรียมแคมปิ้งอะไรกัน ที่นี่บริการ เขาเรียกว่า service ยอดเยี่ยมนะฮะ ใครสั่งเครื่องดื่มคือน้ำแข็งฟรี มิกเซอร์ตลอดคืน นะครับ แล้วก็เนี่ย ด้านนี้ จะเป็นจุดบริการนักท่องเที่ยวที่พี่เขามีสต็อกน้ำแข็งนะครับ จานชามหม้อกระทะอะไรมีหมดนะฮะ เราแค่สั่งแค่นั้นเองครับ ครับ อันนี้จุดนี้เป็นจุดที่เรา จะกางเต็นท์นะครับคุณผู้ชม เต็นท์เราเป็นเต็นท์ใหม่นะครับ เพราะว่า ตัว K2 Daylight นะครับ เราส่งเขา พื้นนะฮะเพราะว่ามันรั่ว เราก็เลยได้โอกาสเอาตัวใหม่มา ก็เอามาแล้วก็ไม่ได้บอกแม่นะครับ นี่ครับคุณผู้ชมครับ ตัวนี้เป็นK2 Explorer นะฮะ เราไปแอบสอยมาใหม่ ตัวนี้26 บาทนะครับ 26 บาท ก็เป็นเต็นท์นอน2คน เราไม่ได้บอกคุณแม่ด้วยนะครับ ก็ ต้องแอบ ถ้าบอกเขาก็ไม่ให้เราไปซื้อนะ K2 Explorer มีอะไรมาบ้างครับตัวนี้ นี่ฮะ ส่วนตัวนี้ ของสนามเดินป่านะฮะ เหลือ 499 หรือ 599 เนี่ย เราเข็ดกับครั้งที่แล้วนะครับเราไป ทุ่งดอกกระเจียว พื้นเราเปียกหมดเพราะว่ามันบาง เราใช้อย่างหนา2 เซนติเมตรฮะเผื่อฝนตก แต่วันนี้ฝนไม่น่าจะตก ครับผมกางเต็นท์ชั่วโมงกว่า ก็ไปอันเสร็จฮะ พระอาทิตย์กำลังตกดินฮะ ครับผมคุณผู้ชมครับตรงอันนี้เป็นร้านนะครับร้านของทาง รีสอร์ทที่กางเต็นท์เขา ครับอันนี้เป็นบรรยากาศพระอาทิตย์ตกฮะ นะฮะสวยงามมากเลย ฝั่งด้านนู้นเป็นประเทศลาวนะครับคุณผู้ชมฮะ มีแม่น้ำเหืองนะครับเป็นแม่น้ำขั้นกลางนะครับ ครับผมคุณผู้ชมครับตอนนี้พระอาทิตย์กำลังจะลับขอบฟ้าแล้วนะครับ เป็นวิวที่สวยมาก ด้านนู้นเป็น ประเทศลาวนะครับ ฝั่งด้านนู้น น่าจะแขวงอะไรสักอย่างแขวงไซบุรีหรือเปล่าไม่รู้ เดี๋ยวเราไปอาบน้ำครับแล้วเรากลับมากิน เราวันนี้เรามีชาบูแล้วก็มีหมูกระทะนะฮะ อุปกรณ์ที่เอามา นี่ฮะ ชาต้องแขวนไว้ข้างบนฮะไม่งั้นเดี๋ยวหมาแถวนี้ คาบไปนะครับ แต่ว่าตอนนี้เดี๋ยวเราไปอาบน้ำกันฮะ ไปรีวิวห้องน้ำกันพี่เขาบอกว่า ห้องน้ำฟรีนะครับ ส่วนน้ำแข็งแล้วก็มีถังน้ำแข็งด้วยแล้วก็ไปเอาได้ แต่น้ำแข็งเอาอยู่นี่บ่
จะใช้ไล่ได้
เขาผมใส่บ่ได้เพราะเต่าน้อย โอ้เดี๋ยวอาบน้ำกันผมยิมาข้อเอาครับ ใส่บ่ได้หรอก นี่อันนี้ห้องน้ำบ่ครับเนี่ยห้องอาบน้ำเลยบ่ โอ้ครับ เดี๋ยวเราไปอาบน้ำกันฮะ ธรรมดาพอใช้ มี น้ำฟรีครับมีฝักบัว มีชักโครกให้นะครับครับ คุณผู้ชมครับอันนี้พี่ไอซื้อยังกว่าไอ
พ่อน้องวงครับ
เราเป็นคนดูแลตรงนี้เนาะ โอ้เนี่ยคุณผู้ชมครับ พี่น้องให้ทานฟรีด้วยนะครับ มิกเซอร์ทั้งคืนครับ พี่น้องนอนแล้วก็มาตักเอาได้เลยนะใช่ไหมครับ <laughs> <laughs> ได้เวลารับประทานอาหารเย็นนะฮะ เรามีอะไรมากิน อันนี้เราซีลมาอย่างดีนะครับ มีหมูนุ่ม หมูอนามัยสันคอสไลด์ แล้วก็มีกุ้งนะฮะ อันนี้อะไร นี่คือน้ำชาบูนะครับ น้ำชาบู นี่ อันนี้หมูกับกุ้งเราอะครับคุณผู้ชม รู้สึกจะมีดนตรีข้างล่างนะครับคุณผู้ชม ว้าว ครับผมเมื่อตะกี้เราก็ไปขอต่อถ่านกับน้องเต็นท์ข้างๆนะครับ ไปขอต่อกับลูกๆหลานๆเขานะฮะ แล้วเราก็โอเค แล้วก็เอาถ่านแถมมาใส่ ขอบคุณพี่ๆที่ใจดีมากครับพี่น้องฮะที่ช่วย ถ้าเดือดแล้วเราก็จะเอาน้ำซุปสูตรเข้มข้นใส่นะครับคุณผู้ชม เติมชาบูน้ำดำเข้าไปนะ แล้วก็อันนี้ผักเรากวางตุ้งฮะ ใส่ไป ถั่วลันเตาใส่ เรามีเต้าหู้ไข่ด้วยนะครับคุณผู้ชมครับ ก็ใช้แทนไข่ใส่เข้าไปเลย อันนี้จะเป็นประเภทย่างนะครับ กิมจิ ผักกาดส้มบ้านเราเนี่ยแหละครับ 197 กิโลฮะ ไปถึงถนนลอยฟ้า แล้วก็จากถนนลอยฟ้ามาที่ภูเรือมาบ้านไฮตากนะครับ อีก 107 กิโลฮะ วันนี้ก็นั่งแคมปิ้งกันฮะครับผม ก็สถานที่โอเคนะครับ บริการเขาโอเคเลย ที่นี่รีสอร์ทที่กางเต็นท์แต่ว่ารู้สึกว่าข้างล่างหมู่บ้านข้างล่างนะครับ น่าจะมีงานมโหรสพนะครับ มีหมอลำซิ่ง น้ำชาบูเขาอร่อยนะครับ ครับผมคุณผู้ชมครับตอนนี้ก็ สามทุ่ม 15นะครับ เรานั่งกินข้าวมาสักพักหนึ่งแล้ว ก็ดื่มด่ำบรรยากาศนะครับ ข้างล่างมี เป็นหมู่บ้านนะ น่าจะมีมอสรสพ มีหมอลำซิ่งนะฮะ เราได้ฟังคืนนี้นอนฟังกันทั้งคืน ก็คืนนี้นะครับ คงจะต้องยุติการถ่ายทำเท่านี้ จะนอนก็ประมาณ 4-5 ทุ่มนั่นแหละฮะ แต่ก็จะนั่งฟังหมอลำไปก่อน ฟังเพลงแถวนี้ไป ก็ยังไงพรุ่งนี้พบกันนะครับ ครับ วันนี้ก็ เดี๋ยวจะขอตัว จิบไปพลางๆ แล้วก็พักผ่อน แล้วก็จะเข้านอนพรุ่งนี้เจอกันใหม่นะครับ คุณผู้ชมครับ ตอนนี้ ห้าทุ่มครึ่งฮะ เดี๋ยวเราจะนอนฟังหมอลำไปหลับไปนะครับ แล้วก็ตอนเช้าเจอกันใหม่นะครับ ไม่ได้เอาแก้วกาแฟมา พอจะได้เติมพลังได้ ครับผมคุณผู้ชมครับ น้องๆข้างล่างฮะแจ้งว่า เขามีบริการข้าวต้มด้วยนะครับ ด้านนู้นฮะ ข้าวต้มฟรีแม่นบ่ครับ
ค่ะข้าวต้มฟรี
โอ้เนี่ย ที่นี่รีสอร์ทที่นี่ชื่ออะไรนะครับรีสอร์ทย้ำอีกทีนึง
ภูนดา
ภูรดาแคมป์ใช่ไหม
ค่ะภูนดา
ครับผมที่นี่นะครับบริการดีมากเลยนะ มีน้ำแข็งก็ฟรีนะครับมิกเซอร์ทั้งคืนแต่โซดาเตรียมมาเองนะครับกับเหล้านะ นี่พี่เขาก็มีข้าวต้ม ขอชมข้าวต้มรอบเช้าหน่อยโอ้โหข้าวต้มทรงเครื่องครับ จะมี
ข้าวต้มเห็ดหอมค่ะ
เห็ดหอมมีหมูน่าทานมากเลย คนเลยใจดีนะครับเด้อ
ค่ะ
คนเลยใจดี เช้าเช้านี้เรากินอะไรได้ไม่เยอะนะฮะ ถึงบ้านพอดีฮะ นี่ก็มี หอมมาก แล้วก็มีซอส เดี๋ยวเอาช้อนมาคืนพี่เขา ตอนนี้ก็ เกือบ8 โมงแล้วคุณผู้ชม เรากำลังใช้ความคิดในการ เอาของพวกนี้เข้าไปในนี้ให้มันได้ครับ ตอนนี้ก็ได้เวลาเดินทางกลับแล้วนะครับ 2:30พอดี ล่ำลาหมู่บ้านไฮตากกันนะฮะมาครั้งแรก ก็รู้สึกประทับใจมากฮะ ที่นี่เป็นกันเองดีบริการดีมากเลยที่รีสอร์ท ยังไงก็ ไว้เจอกันคลิปหน้านะครับ บ๊ายบายไฮตากครับ